ลงมาลงมาน้องลิมิตลิมิต
เป็นหนึ่งใช่ไหม แล้วพี่เกิดไหนกันนะ โอ้85เต็มเลย โอ้ โอ้
ใต้บ้านใต้บ้านใต้บ้าน ที่เหลือจะเป็นเน็ตเขียวละ มามีโล่ปะโล่ไม้ อันนึงด่วน ด่วน
เซิร์ฟไหนพี่บอก
เติมไม่บิด
ลิมิตลิมิตแป๊บนึงนะ ตอนนี้ถึงจุดขายแม็ก
ใช่ไหม
กูจะตายเลย
ผมก็เลยงงอยู่ว่าไอ้เซิร์ฟอะไรวะเพราะไม่ค่อยได้เล่น
ไปมันไปหลังบ้าน
หมดเลยซ้ายขวาเลยอ่ะ
มียาปะตรงศพอะ
ศพผมมี
มีปะ ยาอยู่ไหนอะ
ตรงศพผมเลยอ่ะที่ติดกับกำแพงบ้านอ่ะ ตรงมุมบ้านที่ว่าปีนหลังบ้านอ่ะ
แป๊บนึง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 
หน้าต่างไปตัวหนึ่งพี่ เต็มมาวินนี่หว่า
ซ้ายขวาเลยอ่ะ
พี่เอาหน้าต่างกับผมมาพี่มา ใครที่มาใหม่อ่ะพี่ หน้าต่างมีมาวิน
ได้
พี่ระวังระวังระวัง
ตาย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 
สวยพี่สวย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  พี่มันมาอีกเยอะเลยพี่เข้าบ้านก่อน พี่ดียิงนะ
เฮ้ยใต้บ้านมีใต้บ้านมี
ผม
ผมเฮ้ยใต้บ้านมี
ไม่ใต้บ้านมีจริงไม่ใช่พวกเอง
ตาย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 ใต้บ้านตายตายใต้บ้านตาย
เฮ้ยมันปีนเหรอ
เออมันปีจริงพี่อยู่เนี่ย
ตายยังพี่
ไม่ตาย
โดดลงแล้วปะ
หายาก่อน ขึ้นมาบนบ้าน
เฮ้ยใต้บ้านใต้บ้านขึ้นพี่เอ้ยใต้บ้านยังไม่ขึ้น
ดักอยู่เฮ้ยมันปีนพี่ปีนหน้าบ้านแล้ว
ปล่อยแก๊ส
ชุดเต็มพี่บอยชุดเต็ม
มาดิวะ ชุดเต็มแตก
บอยรีบเก็บ
3-4 ตัวเลยอ่ะ
ปิดบ้านให้ก่อน ปิดนะ
ปิดปิดปิด
อุ้ยรถปู่ไอ้นี่บานเลยอ่ะ
ปิดไม่ได้ว่ะ ปิดนี่ก่อนแล้วกัน
เอส ช่วยพี่เก็บดิ
เฮ้ยมีคนมา เข้าแล้วพี่ ชุดเต็มด้วย รั้วพี่ดีรั้วนี้รั้วนี้
ผมจะปีนเนาะ
หลังบ้านเข้าอีกพี่
ใครไม่มีเกาะใส่อ่ะ
เก็บอะไรไม่ได้เลยว่ะ
บอลเลย3ตัวในตัวเนี้ย
ดันมานู่นด้วยนะบ้านไอเนี่ย
ดันมาแล้วดันมาแล้ว
หน้าไอ บ้าน
แม็กเหลือ13อัน
ไหนพี่อยู่ไหน
หลังบ้านสองตัว
เก็บอะไรไม่ได้แล้วพี่บอย
อ๋อ
บอยถอนไหม พี่บอยหลังบ้านมา บอยเราต้องถอนพี่
เพื่อนนะ
เราถอนก่อนเลย
ตาย
ไปดิพี่ถอนก่อนเลย
ไปพี่บอย พี่มาร์คขอบคุณครับ
thank you น้อง
รักพี่ที่สุดเลยวันเนี้ย <laughs>
พี่ยิงไปหลายตัวอยู่
ไอตัวใต้บ้านผมยิงไม่โดนมันเลยพี่ตอนมันวิ่งเข้ามา
ถือว่าได้อิ่มครับคนดู
ผมยิงไม่โดนมันสักเม็ดเลย